สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนกันแล้วกันครับเสาร์มื้อนี้นะครับอ้ายปองชัยนะครับบ่มีหยังหลายนะครับ พี่น้องครับสิพาพี่น้องไป ไหว้พระ นะครับ แล้วก็ไปไหว้ อ่า เขาเอิ้นอิหยังเหรอ นะครับ ยักษ์นะเขาเอิ้นอะไรนะ ผมก็ จำชื่อบ่ได้ เขาเอิ้นหยังก็ อืมท้าวเวสสุวรรณเออพี่น้องครับ ผมสิพาไป ไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ไปขอพรนะครับ ขอให้การงาน ราบรื่นนะพี่น้อง ต้องบอกว่าวัดเนี่ย ผมมาบ่อยนะครับ มาทุกครั้งถูกหวยทุกครั้ง นะครับ พี่น้องครับ ขอหยังกะสมปรารถนาอยู่เด้ สมกับชื่อวัดเราอยู่เด้ วัดสมปรารถนานะครับ พี่น้องครับผม น่าจะอยู่เขตอำเภอเมืองนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์เนาะ พี่น้องหลายผู้หลายคนนะครับ อาจจะเคยมานะครับมื้อนี้อ้ายปองชัยนะครับมีโอกาส ขี่รถไกลไปไกลมานะครับเพราะว่าเจ้าของก็เฮ็ด ธุรกิจรถมือสองเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นธุรกิจที่ต้องบอกว่า เริ่มต้นใหม่นะครับ พี่น้องที่อ้ายปองชัยมาเฮ็ดเนี่ยครับกับประสบการณ์ที่ของที่เคยผ่านมาสิบกว่าปีนะครับ ก็มาเริ่มต้นใหม่ด้วยมือของตัวเองด้วยสองมือ นะครับก็สิมาขอพรให้ราบรื่น นะครับ ปีนี้ก็เพิ่งเริ่มต้นได้ วังเดือนสองเดือนนะครับ พี่น้องครับก็ยังก็พอไปได้ นะครับ ปีหน้าเต็มปีแน่นอนนะครับ พี่น้องครับก็อยากให้การงานของเจ้าของราบรื่น ก็เลยมาขอพรเพิ่นนะครับ พี่น้องมื้อนี้เอาไปขอพรนำกันนะพี่น้องเด้อที่ วัดสมปรารถนานะครับ พี่น้องครับไปกราบท้าวเวสสุวรรณไปขอพรเพิ่นนะครับ พี่น้องอ่ะไปเอาบุญนำกันครับ พี่น้องครับผม
ครับผมพี่น้องครับ วัดสมปรารถนานะครับ พี่น้องครับ มานี่โอ้โหขอพรเนี่ยอาจจะสมปรารถนาก็ได้เด้พี่น้องเด้อนะครับผ่านไปผ่านมากะแวะมากราบสักการะบูชาได้นะครับถ้าพี่น้องมาทางเมืองกาฬสินธุ์มาฮอดทางแยกเขาเขื่อนลำปาวมาทางสหัสขันธ์เด้อกะเลี้ยวขวานะครับถ้ามาจากทางสหัสขันธ์ก็เลี้ยวซ้ายนะครับพี่น้องครับวัดสมปรารถนานะครับตั้งอยู่กลางป่ามันกลางป่าอ้อยนี่แหละครับพี่น้องครับผมเส้นนี้ก็สามารถไปวัดภูปอได้นะครับพี่น้องครับอ่ะผ่านไปผ่านมากะแวะมากราบสักการะขอพรนำเพิ่นได้นะครับพี่น้องครับบางคนอาจจะสมปรารถนาเด้อบางคนอาจจะบ่สมปรารถนาก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับบุญวาสนาที่เฮาจะมาสร้างมาร่วมนำเพิ่นนะครับพี่น้องครับอาท้าวเวสสุวรรณนะครับอยู่วัดสมปรารถนาก็จะมีท้าวเวสสุวรรณที่เขาเอิ้นว่ายักษ์แดงนี่นะครับอันนี้ยักษ์แดงเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อนะครับแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณอีกองค์หนึ่งก็พูนนะครับเป็นยักษ์ทองนะครับหน้าเพิ่นก็จะเป็นสีทองนะครับผู้ใดที่มีบุญกับยักษ์ทองก็สิต้องขอพรกับยักษ์ทอง ผู้ใดที่มีบุญกับอ่ายักษ์แดงก็ต้องไปขอบุญขอพรกับยักษ์แดงนะครับ พี่น้องขอโชควาสนานำเพิ่นนั่นเองเนาะมื้อนี้ผมก็มาขอพรจากเพิ่นคือกันนี่แหละครับ พี่น้องครับขอให้การงานราบรื่นนะครับค้าขายร่ำรวยนะครับทั้งตัวเจ้าของเองและก็เพื่อนร่วมงานสู่คู่สุคนนะครับรวมไปถึงพี่น้อง เอฟ ซี สู่คู่สุคนก็ขอให้ร่ำร่ำรวยๆกันแล้วกันเนาะตลอดปีแล้วก็ตลอดไปนะครับสิ่งที่มันบ่ดีก็ให้ทิ่มไปกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดกะขอให้พี่น้องสุขูสุคนลำด้วยมื้อนี้ไปแล้วโชคดีกันทุกท่านสวัสดีครับ